สวัสดีคนเบึงทุกๆคนในตอนนี้มาพบกับซิ a ชแนลอีกเซนคเคยซึ่งหลังจากที่เฮาห้างหายไปโดนนทุกคนอาจจะลืมเฮาะอ้วรบ่งลืมกันล้อบ่เพราะว่าเข้ากับบริห็ดคลิปก็ประมาณเป็นเดือนพอได้เข้าบริห็ดในมื้อนี้เข้าก็มีโอกาสได้มาเหตุคลิปก็คือว่าแปลว่าว่างแน่มื้อนี้ก็เป็นส่วงพักเทียนเดียวเฮาสิ้พาทุกคนมากินสีดาดนํากันเนาะนี่ก็คือหารต้นให้ดาดโลนาะ เดี๋ยวเ้าสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในคือว่าเขามีคนพิเศษมานั่งในวันนี้คือพี่ต้อนะจ๊องเดี๋ยวนี้พี่ต้อมากยโดยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพี่ต้อมาแต่อุ้ลบนเลยนะเมื่อนี้เสพผ้าน้องมาขินซ้นหลาดนะครับหรือว่าหมูกระทะคนไทยนะครับมันสีเบิ่งไปเบิ่งทาวาน้ำจิมมันก็สียุ่ไทยวะครับกะผมก็เคยกินมาแล้วครับเขาเคยไปกินยี่รหลานอื่นนะหลานนีาท่านไี่เคยมากินนะ สีมาเบิ้งครับว่ามันสีแสบเพื่อแกะบอนะครับแต่วันนั้นจิ้มตั้งกันแน่นอนนั่นบอแม่นลองเบิ้งต่ว่าไอ้นี่เดินทางมากนี่จักสมุกมมาหอดปักเซจากอุบลมากจากสองเมกวาหอดนี่กับประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่จากในตัวเมืองอุบลมากกับประมาณสองชั่วโมงเคืองเต็มที่กาซียากเนี่ยเพราะว่าเขาจับกล่องเองเนาะมันโมมีพ้ใดจับกล่องห้ยเปลี่ยนกันทายมี่ตรว่าเขาเขาไปในหารกันเลยเนาะแน่นไป อันนี้เป็นโล่ไหมมาอันนี้เป็นโล่ครับอันนี้โล่หนึ่งครับโล่ๆนน้องชายมากินอะไรผ้าหนอมากินเจ้าผ้าอ้ายว้มมันประมาณนี้ครับไอ้เล่นผ้าหนอนมากินนี่ครับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มทั่วนะครับมีข้าวผงมาแล้วอันนี้จะฟองนมฟองนมเพของมันดีฟองนมกระดาษอ้อ ข้าว,วมันส้หไหมอันนี้เฟากินเฟากินมันสุดไหมก้อนนี้ทานมันแห้โคตรนี่นี่ะครับน้ำพิมพคอนแซ่บเลยครับผมชิมอาหารอ่าถั่มมากครับแซ่บบ่กพี่ตตาแซบมาครับต้องมือซื้อปัจจัยืะคนละยานครับ มีกิมบงกะทยใช่ก็คว่าดนไท่ััวเลยมันสิเป็นไข่ไข่ครับนำกิมจอนปกติครับเนี่เหนียวเนือนั่นนะมาครับกอาิมทัากันครับกิมแมงก้นเลยดิไฟแห้เนี่ยยอะ เดี๋ยทีห้องจะมาลองกินด้วัหลังจากติดต่อจินแล้วนะครับที่มากินต่นี้จะแรกลกใช่กันเจะแหลกใช่ไหตอนนี้หนัมามาหั่นโบรมาดูเออหั่นโบเรมานี่มากามาดิมามาแม่เบกระดาเสฟพผ้าไปกินหม,ม <า S 2> ให้กันหนา้มามาเดียร์มาหั่น คนทนุนทิพย์ต้นทล้างอะไรเนาะ <laughs> แซ่เป็นแซ่ กินแฮนเบอ์เกอโลหนึ่งกินโมเบอรลรอลพี่ตอกินเพียง้องอิ่มได้ลเลยพี่ต่อกินหนอได้เลย้องอิ่มให้ต้องต่อนอิ่มให้พีต่ต่อกินเพีเยองใหม่ไวเป็นไวแบบว่าอยู่เนะนี่ยมันจะมีลหลายอย่างหลายเนี่ยนอนเยอะไม่เขาเลืยเราตามใจเนาะพยายามแย่ากกับไปเลือะเรา เอาหลังจากตกน็นีเ่า,ากินแล้วเป็นเทียบหอยน้อยอย่าฝา่าไม่ต่อโอ้ยค <c oughs> ือว่าตรงข้อโทษข้อพ่นยน้ำเป็น้ายเนาะเพราะว่าเขาบดใหญ่เบาร้ายนนั้นเพราะว่าร้านเขาเปิดเพลงเาก็เลยยันคลิปเขาตีลิเกชิตถ่ายว่าคลิปนี้มันบอกโอเคมาได้ก็ต้อตงข้อโทษข้อพ่ยน้ำเป็ายเขาจะบดใหญ่เนีนน้ำลายนะค่ากินฝ้าครับฝ้าใน่ชื่อว่าจปะได้อ้แสบเหรอแสบร้านนี่แสบนะครับสุดใจครับสุดใจแห้งนั่นน่ครับ สามารถมากินได้นะทุกคนข้าแนีน้าด้วยอาหารในแสนแน่นอนลังตลาดแแฟนซีมอลเนี่ยนะต้ว่าขากลายแฟนซีมอลกันมาจะมีตลาดแหล่เนาะอยู่ทั้งล้างตลาดแรงเลยไม่ใช่เดียวแมนปะไปที่ห้องึ้นเนาะถ้าว่ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนั่นเองฝากกดติดตามสองพี่ต่อเลยเด้อคร้งสองห้องสินหน่อยแต่กะฝากให้เอฟซีไปติดตามนะต้องเป็นคนเป็นแคมป์ครับพี่น้องฝากไป้วยครับขอบใจหลายๆเด้อสวัสดีนะครับชมคลิปจนจบเนาะบ๊ายบาย Legenda